สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมที่พักที่ปูซานแล้วเนาะ
ชื่อว่าโรงแรม Hotel the Sun นะคะ
เดี๋ยวเราพาไปชมห้องพัก
ใช่บรรยากาศน่ารักมากเลย ดูดิ
อยากจะนำเสนอดูดิ
ไป
เดี๋ยวตรงนี้
ก้อยพาเดินไปเลย
เดี๋ยวเธอตรงนี้มีไมโครเวฟให้เอาไว้อุ่นหมูเค็ม
ตรงนี้ ตรงนี้มีไมโครเวฟให้นะคะ นี่ไว้อุ่นหมูเค็มเราเอาหมูเค็มมา
ชมบรรยากาศรอบๆน่ารักมาก
แล้ววันนี้เขาลดให้ตั้งหกร้อยวอนนะคะ ไปคิดเอาเองว่าเท่าไหร่ เขาอัปเกรดห้องให้เราด้วย จากเป็นจาก double
เป็น
เป็น triple เป็นสามคนแต่เรามาสองคนนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาอัปเกรดให้เราทำไมก็ไม่รู้นะคะ
ฉันได้พานะ
เราเปิดห้องซิ
นี่ห้องเราสองศูนย์แปดนะ เข้ามาเข้ามา มีห้องน้ำ
ให้ดูห้องน้ำนะคะ นี่วันนี้เราจะได้สระผมกันสักทีอันนี้ โถส้วมเราเห็นไหม
ไฮโซมากอะ
นี่วันนี้เราจะนอนแช่น้ำกันตรงนี้
นี่ผลิตภัณฑ์ไม่ต้องซื้อเวอร์
มีผลิตภัณฑ์เราก็ไม่ได้เอามาเหมือนกัน เราก็ใช้ของฟรีนะคะ
ฮัลโหล เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟอัตโนมัติ
เปิดไฟเปิดไฟยังไงคะ
ให้แท็กมาก
เปิดนี่
ให้แท็กมาก
เห็นไหมคะ เราก็กดไปกดไปมั่วนะคะ รู้เปิดอะไร นี่ห้องเราสวยไหม
เธอฉันอะ ดูโทรศัพท์ดิ
นี่ ดูโทรศัพท์ นี่ห้องสามคนนะคะ แล้วเราจะนอนกันยังไงเนี่ย
ฉันนึกว่าเรา หน้าต่างก็น่ารักมากเลยเธอ
เดี๋ยวไปดูข้างนอก นี่หน้าต่างเรานะคะ
น่ารักอ่ะ
ที่ที่จริงมันน่ารักอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นโมเตลค่ะ หรือว่าม่านรูดนั่นเอง
โอ๊ยถ้าวาดรูปน่ารักขนาดนี้
แต่ม่านรูดแต่ม่านรูดที่เกาหลีมันไม่น่ากลัวเหมือนม่านรูดเมืองไทยนะคะ ที่นี่คนส่วนมากคนเขามาพักม่านรูดกันเพราะว่ามันก็ ถูกกว่าเกสต์เฮาส์อีกบางทีนะคะเราก็มีคอมให้
นี่มีของให้ด้วย
เห็นคอมไหม แล้วก็จอทีวีใหญ่ๆนะคะ มีแส้ให้ไหมคะ
นี่
ไม่มีนะ
ขนาด ชุดนี่ยังน่ารัก
ก็ถูกใจก้อยมากเลยนะคะ
ฉัน love มาก
มีสเปรย์ให้ด้วยอะค่ะ แต่เราไม่มี
เธอก็เธอไม่เอามา
ไม่ได้เอามาอยู่ที่โซลนะคะ
มีน้ำร้อน
เสียใจมาก
ดูผลิตภัณฑ์เขา นี่
นี่
หวีก็ คืนเท่าไหร่วะ
นี่ นี่ไง อ๋อไม่ใช่มีเซ็ตเครื่องดื่ม นี่ไง เดี๋ยวเราก็ม้วนเอามีไดนะคะ
อืมมีได้เรียบร้อยนะเดี๋ยว test เตียงหน่อย
เทสเตียง
โอ้เตียงนุ่มมาก
เตียงนุ่มมากค่ะ
โอ้
แค่นี้ละค่ะ เราไปจบกันที่
แต่บรรยากาศเมืองเนี่ยต้องเล่าก่อนเดี๋ยวพาไปชมเนาะ
อ่าได้ได้ เดี๋ยวเราไปชมแล้วกันเราให้ชมห้องก่อน
ชมใช่
อ่ามีชุดมีชุด
อืมมีให้ด้วยไม่ได้เอามา
แล้วก็มีรองเท้า ที่จริงเรา ที่จริงน่าจะมีชุดให้เราด้วยเลยนะคะ
อืม
ใช่แล้ว บ๊ายบาย